คือคลิปที่แล้วนะ มีความชิบหายอย่างหนึ่งนะครับ ไอ้ที่ว่าผมลืมพากย์เสียงไปแล้วเสียงมันพากย์แหละ แต่ว่ามันไล่ต่อไป กูไปปรับนะครับ ไม่ให้มันมีเสียงในการพูด ก็เลยมาถ่ายใหม่อีกคลิปนึง ซึ่งรหัสอีเวนต์เนี่ย ที่มันดูใน Android ไม่ได้นะครับ เฮ้ย ที่ดูใน iOS ไม่ได้ ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับก็เนี่ยมันไปดูไม่ได้นะครับ มันดูแต่ว่าภาพมันไม่ขึ้น ผมจะไม่กดตรงนั้นแล้วกัน ซึ่งผมรู้รหัสก็คือเขาไม่ได้คูปองนะครับ แล้วมันจะมีขึ้นเป็นอีเวนต์คูปองคืนเนี้ย เนี่ยฉลองเปิดแผ่นที่ซอมบี้นะครับ ให้คุณเขียนเข้าไปว่า zombie map นะครับ หรือไอ้ข้างบนนี้นะครับ ZOMBIE MAP นะครับ เขียนเป็นตัวเล็กทั้งหมดนะครับ นะครับ S O เนี่ยครับ นะครับ zombie map เห็นนะครับ zombie map นะครับ ก็ถ้าคลิปที่แล้วทุกท่านมองเห็นผิดไปก็หรืออะไรนะครับ มาดูคลิปนี้นะครับ ตอนนี้แสดงให้เห็นชัดๆนะครับ ซึ่งคูปองนี้ผมได้ใช้ไปแล้ว แต่ทุกคนสามารถใช้ได้นะครับ ถ้าว่าคุณยังไม่ได้ใช้นะครับ ก็กดเข้าไปใส่อย่างนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรกันแล้วเนาะ เพราะว่ามีคนมาถามว่าพี่ ไอชิบหายเหอะ ผมไม่เห็นมีหาคูปองเลยอะเสียงพูดพี่ก็ไม่มีนะครับ ผมก็เลยจัดให้เลยนะครับ ก็มาทำคลิปใหม่นะ ก็คงจบแค่นี้นะครับ มาบอกคูปองแค่นี้แหละ นะ บ๊ายบายครับ ติดตามผมเยอะนะครับ